แม่ของฉันคนนี้มีแต่ให้ เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน ใครไร้สุขมีทุกข์มารุกราน แม่จัดการด้วยเมตตาเอื้ออาทร ดูแลลูกถึงฝั่งยังไม่สิ้น น้ำใจรินหลั่งไหลให้เหลนหลาน เฝ้าดูแลห่วงใยไร้ภัยพาน สุขสำราญเพราะแม่อยู่ดูแลเรา มาบัดนี้ร่มโพไซจากไปแล้ว ไร้ดวงแก้วส่องทางสว่างไสว ขอแม่จงหมดห่วงบ่วงดวงใจ รักอาลัยผูกพันนิรันดร ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธี ประชุมเพลิงศพของ คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรม อยู่ที่ศาลาหก จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทก จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ก็จะได้มีการประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมดห้าชุดด้วยกัน แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้นะครับ ผ้าในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญคุณจุไรรัตน์เสมียนรำ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโต ผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณละไม เทียมกระโทก ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาดนัยกิติโสภโน ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณเกียรติวัฒน์ดวงกระโทก ท่านผู้เคยดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระวิเชียรวิชาธโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญคุณละเอียด เรืองมะเริง ข้าราชการครูบำนาญ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบเรียนท่านประธานในพิธีและท่านที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่สรีระร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ผู้วายชนจะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร จะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ตามที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้เรียบเรียง นำมาถ่ายทอดให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบโดยสังเขปดังนี้นะครับ ประวัติ คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บิดาชื่อคุณตาปลอดธงกระโทก มารดาชื่อยายศรีธงกระโทก มีพี่น้องรวมกันทั้งหมด เก้า คนได้แก่ คนที่หนึ่ง นายมั่นธงกระโทกถึงแก่กรรม คนที่สอง นางใจธงกระโทกถึงแก่กรรม คนที่สาม นายสวัสดิ์ธงกระโทกถึงแก่กรรม คนที่สี่ นายฉลวยธงกระโทกถึงแก่กรรม คนที่ห้า นายแชล่มธงกระโทกถึงแก่กรรม คนที่หก คุณแม่ใจธงกระโทกผู้วายชน คนที่เจ็ด นายมาธงกระโทกถึงแก่กรรม คนที่แปด นางละไมเทียมกระโทก และคนที่เก้า นางละมุนธงกระโทก คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนชุมชนสว่างวิทยา ต่อมาคุณแม่ใหญ่ได้สมรสกับ นายสงวนเงาะสนาม มีบุตรธิดาด้วยกันทั้งหมดสี่คนได้แก่ คนที่หนึ่งนายนุกูล ศรีประเสริฐถึงแก่กรรมแล้ว คนที่สองนายกฤษดาเงาะสนาม ประกอบอาชีพค้าขาย คนที่สามดาบตำรวจศึกศักดาเงาะสนาม รับราชการตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา และคนที่สี่ นางสาวปาริชาติเงาะสนาม แม่บ้าน คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ท่านประกอบอาชีพค้าขายอยู่ที่ บ้านวังทอง เขตหนองแขมกรุงเทพมหานคร อุปนิสัยนั้นคุณแม่ใหญ่คือตัวอย่างของผู้ให้ตลอดกาล ท่านให้ความรักให้ความเมตตา ให้ความอบอุ่นแก่ลูกๆทุกคน อย่างไม่เห็นแก่ตัว เลี้ยงดูลูกด้วยสมองและสองแขน คุณแม่พร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส คุณแม่คือตัวอย่างของผู้มีความกตัญญู มีความอดทน มีความเข้มแข็ง และยังเป็นผู้เสียสละ ปฏิบัติกิจธรรมะ อย่างสม่ำเสมอ คุณแม่ ได้ป่วยแล้วก็ทำการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ จนมาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ท่านได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงเวลา สามนาฬิกาสี่สิบห้านาที สิริอายุของท่านได้ เจ็ดสิบสี่ ปี คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ขอขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่ คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ท่านได้กระทำไว้เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอจงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของ คุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด คุณแม่ใหญ่คือผู้สร้างทางชีวิต ปลูกความคิดให้ยึดมั่นการศึกษา ช่วยประคองให้ลูกนี้มีปัญญา หวังวันหน้าลูกยิ่งใหญ่ในความดี ยี่สิบแปด พฤศจิกา แม่ลาแล้ว เพชรเคยแววส่งคุณค่าสร้างราศี หยุดเฉิดแสงเปล่งประกายในชีวี ลาน้องพี่หมู่มวลมิตรเคยชิดกัน ขอกุศล ผลบุญหนุนนำส่ง ชีพดับลงสู่วิมุตติสุทธาสวรรค์ ขอเทพไทยธรณินปิ่นเทวัน จงรับขวัญ ดวงวิญญาสู่ฟ้าเทิน ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัยในการจากไปของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทกเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านร้อยตำรวจเอกธวัชชัยทิพย์เจริญ รองสารวัตรปราบปราม สถานีตำรวจภูธร เมืองนครราชสีมาได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบนะครับ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถานนั้นขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบนและเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของผู้วายชนได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ พฤกษกพระกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง ของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทกผู้วายชน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทก ก็หากแม้ว่าทางคณะลูกหลานทุกคน ได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพ ตั้งแต่คืนสวดพระพิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้าง ก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ ครับบางท่านก็อาจจะรู้จักถึงคุณแม่ใหญ่ธงกระโทกผู้วายชน บางท่านก็อาจจะรู้จักทางลูกหลานญาติพี่น้อง ครับวันนี้ทุกท่านได้มาพร้อมกัน ที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักก็ถือว่าวันนี้ท่านได้มาทำหน้าที่หน้าที่ที่ว่านั้นก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน ครับและอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการบานดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทกเข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตาก่อน ครับถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนในช่วงนี้ก็อย่าได้ขาดนะครับให้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันทำพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดงานที่ไหนยังไม่รีบกลับก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปร่วมกันส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณแม่ใหญ่ธงกระโทกผู้วายชนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครั้ง ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล ยศตำแหน่งได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป กระผมต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ